สิได้กินบ่ล่ะนี่โอ้ได้อยู่ โอ้คันค่อยอยู่นี่ค่อยกับสีจ่อยอยู่ทุกคนเลย โอ้ค่อยสีโยกน้ำเพื่อเพิ่นเนาะโอ้เย็นเย็นอันนี้เพิ่นใช้กินบ่ ใช้กินใช้อาบบ่
ใส่อาบ
เอ้าเฮ็ดจังไดมันคือขึ้นสูง อันนี้คือจัง คือเพิ่นบ่ย้านเพิ่นก็อาจสิมาเนาะ เบิ่งซากของ โอ้ย เนาะข้อยก็ขาสั่นทดๆอยู่ โอ้แต่สะออดไหมทุกคนเอ้ย แต่ว่าอย่าได้ดอกเด้อทวงก็ซื้อ สบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหางเนาะอยู่ที่บ้านนางิ้วนำทีมโดย อันอาจารย์ม่วนซ้อเซงผู้ไทยเนาะอุ้ยอันนี้ก็คือรับภาระ
สบายดี
สบายดีม่วนซ้อเซงผู้ไทยทางช่อง YouTube เนาะ
ขอฝากสองแน่
นี่ติดตามเพิ่นแต่เด้อเพราะว่า
มนต์ซอเสียงผู้ไทย
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่พาสาวผู้ไทยมา เพราะว่าสาวผู้ไทยบ่กล้ามา <laughs> ผู้เดียวเนาะอันนี้คือบ้านนางิ้ว
บ้านนางิ้ว
เมืองอัสสะพร
เมืองอัสพรแขวงสะหวันนะเขต
เอามาทีนี้เฮาสิพาไปเบิ่งว่าเฮามาหยังเนาะ <laughs> เอาแต่เว้นได้ทุกคนเอ้ยเอาคำก็นี้สาวผู้ไทยบ่กล้าอยู่ <laughs> อันนี้คือพอดีเมื่อวานนี้นั่น ไปพ้อกับ แอนในผ่านผ้า เพิ่นเลยว่า คือบ่ไปถ่ายอยู่อันนี้อันนี้อันนี้ว่าซั่นเฮาก็ว่าอันเฮามีโอกาสเฮาสิมา บัดหลังจากนั้นปุ๊บผัดมือฮอดเฮิน อาจารย์ม่อนสอบเพิ่นไปเฮินพอดี เพิ่นเลยว่าไปอยู่บ่ไปถ่ายบ่นี้อยู่บ่มื้ออื่นค่อยสิพาไป จังว่าเหมาะเจาะกันทุกคนค่อยกับจริง ๆ ก็คือสิมื้อแล้วมื้ออื่นคือกับลงสวรรค์นะก็เลยว่าโอเคกะซันไป ค่อยไปอย่างเดียว แล้วตอนนี้คือ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคือบ่ท่ามันค้ำค่อยท่าบ่ได้ทุกคนค่อยยาน <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้คือบ้านหางเนาะที่อยู่บ้านนางิ้วอันนี้คือหางหางอีหลี ส่วนภาพบรรยากาศจากไหนเดี๋ยวห้องเบิ่งก่อนและห้องสิมาเว้าให้ฟังว่า เป็นหยังคือหาง สำหรับคนที่ฮู้แล้วก็คอมเมนต์บ่ได้แต่ว่าสาวผู้ไทยเองคือบ่ฮู้เพราะว่าค่อยคนต่างถิ่นไป นี่ มีแต่ไม้ล้วนๆเนาะ อันนี้เราก็สิบ่ขึ้นไปเนาะ โอ้หลังใหญ่เติบเด้อทุกคน โอ้ อุ๊ย แมงไม้บินกายกระตื่น <laughs> เออเห็นนะทุกคน ข้างเทิงเพิ่นก็ใช้ไม้คือกันทุกคนเป็นหลังคาน่ะ เอาไม้ตีแอมแบบเพิ่นแต่เก่าเลย ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตบายเบิ่งเนาะ อันนี้คือ ไม้บักอย่างแน่นทุกคนเอ้ย บักแข็ง อันนี้ตีลางเฮือนเนาะ เฮาสิบ่ลอดใต้ตีลางเด้อ ไม้อันนี้ลงมาจั่งใดล่ะนี่
มันตกจะโห
<laughs> อย่าได้ เออ ทุกคนหั่นน่ะ
ขึ้นแล้วนะเจ๊
บ่นะ <laughs> ผู้บ่ขึ้นก็ขึ้นเนาะ นี่นะ ทุกคน ค่อยกระแพนกล้องเข้าไปเอาเนาะ เออ เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นซานเฮือนแล้วเนาะนี่เนาะ นี่นะ
แม่น
เป็นซานเฮือน
เขาลักม้างเอาแป้นพื้นมันมีเหล้าบริจาคเลยเด้
เออ เฮ็ดเด้ อันนี้เป็นซานแล้วทุกคน เพราะว่าสาวผู้ไทยก็เกิดทันอยู่เฮือนข้อย เฮือนทวดข้อยนั่น อยู่หลังบ้านเลยนั่น เป็นดินแปลงเดียวกันนั่น ยังมีอยู่ คือเป็นดินแปลงเดียวกันเลย แล้วก็เป็นเฮือนทวดแต่เก่าน่ะนะ ห่วย อย่าได้ <laughs> มะพร้าวตกนี่ข้อยก็ใส่เกียร์มาคือกันเด้ <laughs> อันนี้คือเพิ่นบอกว่าตั้งแต่สมัย 50 60 ปีได้เนาะ ที่เพิ่นพากันมาอยู่ แล้วบัดนี้ฮ้างมานี่ประมาณเท่าใด 20 บ่
เออ อย่าไปว่า 50 60 เพิ่นอยู่มาเป็นตั้ง 200 กว่าปีเลย
โอ้ อยู่มาโดนกว่าหั่น
เอ้า หัวหน้ากกขามกกเพิ่นก็มันเยอะมาแล้ว
โอ้
กกตะเข้าก็เลิกมาแล้ว ซ้ำบ้านอื่นนั่นแหละ บ้านอื่นตั้งเหิงก็เลิกกันซ้ำนั้นแหละ
เออ บัดทีนี้หัก อันฮ้างนี่จักปี
ฮ้างประมาณ 20 ปีนี่แหละ
ประมาณ 20 ปี สาเหตุที่ฮ้างคือ ไฟฟ้ามาบ่ถึง
ไฟฟ้ามาบ่ถึง
ว่าซั่น
ไฟฟ้ามาบ่ถึง เขาแก้หลักไฟแฮงสูงมาบ่ได้ เพราะว่ามันคาห้วยใหญ่นี่นะ
เออ
ห้วยมันสั้น
ก็เลยมาบ่ได้ ก็เลยพากันอพยพย้ายไป
ย้ายออกไปเสื้อทาง ทางตัวนั้นมันสิตัดไปเสื้อบ้านนายอนเลยนะนะ
อ๋อ แต่ว่าเฮือนอยู่นี่นี่ ปกติมีหลายหลังว่าซั่น
มีหลาย
แต่ว่าเพิ่นมาม้างเอาไปแน่
สี่ห้า 40ประมาณ40ปลาย
โอ้40ปลาย แต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ยังเหลือหนึ่งสองสามหลัง
แต่
แล้วก็สี่หลังข้างนอก
สี่หลัง
แต่ว่าแต่ละหลังนี่ค่อยเริ่มต้นจากมองค่อยบ่เป็นตาย้านก่อนเด้ทุกคน
สี่หลัง
<laughs> ค่อยมาวอร์มกับเขาเอิ้นว่าหยังวอร์มกับสถานที่ก่อนนะ <laughs> บอกตรงๆว่าค่อยมาวอร์มสถานที่มีหลังนึงที่ค่อยนั่งเบิ่งอยู่พักนึงได้ว่าค่อยสิเข้าหรือบ่เข้าค่อยสิเข้าหรือบ่เข้าอะนะ <laughs> มาตามมาเฮาอันนี้คือ ความเป็นไปเป็นมากอะหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่าทุกที่เป็นสิ่งที่เขาอย่างมีประวงประวัติเบิ่งจากกกงิ้วกกไม้กกไร่เฮือนจริงๆเพิ่นบอกว่าตั้งเต็มอยู่แต่ว่าหัก
อันนี้เฮา6โมงกันจะเบิ่ง6โมง
เกิดจากบ่มีไฟฟ้าแล้วก็คนก็อพยพแล้วก็การอาจจะมีการฆ่ากันตายแน่ในคนสมัยแต่เก่าเนาะแบบว่าฮู้แน่บ่ฮู้แน่อันนี้เราก็บ่เยอะเว้ารามไป <laughs> เว้ารามไปก็สิเป็นการยุ่งๆยากๆอีกนั่นนะเดี๋ยวก็สิมีดราม่าอีกแต่ว่าหักก็ที่แน่ๆคือบ้านฮ้างก็บ่ได้ฮ้างแค่นั้นมันก็มีที่ไปที่มาอีกคือกันเนาะบัดสุดท้ายเราจะสิเว้าต่อเพราะว่าเราสิบ่กล้าเข้าเรือนหลังนั้นเราสิเก็บไว้ในใจก่อน <laughs> อันนี้คือต้นงิ้วกกมะม่วงเบิ่งแล้วหลายปีเนาะเบิ่งกกมะม่วงเบิ่งกกงิ้ว
แม่ 200-300 ปีคือเว้านั่นแหละ
แต่เก่าอยู่บ้านค่อยมีอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านน่ะนะอยู่ตามที่ทุกมื้อนี้ตายละโอ้โหพุ่นนะทุกคนมันน้อยเด้ง่วย
ก็พวกนี้มันเป็นเม็ดปลาย2 เม็ดเงามันนี่สิ
คุณกกมะม่วงก็บ่ธรรมดา แต่แปลกเนาะหลายปีแต่บ่ตาย
อืม
กกมะขามเบิ่งกกใหญ่มีแต่กกไม้มีแต่กกใหญ่ๆต้นอิหยังอันนี้
มันละมุด
มันละมุด
นี่
โอ้กกใหญ่แท้นี่นะทุกคนอันนี้คือ
มันละมุดหลายแล้วก็มันละมุด
พื้นที่รอบๆเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหม้องหั้นบัดทีนี้น้ำสร้างเพิ่นเนาะอันนี้เออ
น้ำสร้างของแท้โครงการช่วยเลย
เออ
โครงการช่วยเลยแต่เก้าคนนะนะ
เพิ่นก็มาเฮ็ดอย่างดีเนาะมันหัก
มาเฮ็ดอะไร
เสียอย่างเดียวไฟบ่มีเนาะ
ลุ้นโฮเล็กนี่แหละโครงการช่วยเลย
เอาใส่เจ้าเบิ่งดูค่อยสิไปโยกเบิ่งดูใส่เพิ่นแล้วเด้อบัดทีนี้ทุกคนเอ้ย <laughs> ไผบ่มาสองคนเนาะนี่
มัน
โอ้ เอาเพิ่นคือเฮ็ดคือง่ายแท้ สิได้กินบ่ล่ะนี่โอ้ได้อยู่ โอ้คันค่อยอยู่นี่ค่อยก็สิจ่อยอยู่ทุกคนเลย
นี่
โอ้ค่อยสิโยกน้ำให้เพิ่นเนาะโอ้เย็นเย็นอันนี้เพิ่นใช้กินบ่ ใช้กินใช้อาบบ่
ใส่อาบ
เอ้าเฮ็ดจังได๋มันคือขึ้นสูง
อันกระยามัน เฮ้ยค่อยสิเอาลงจ้ะ
ห่วย
มันน้ำดันเด้ เพราะว่าน้ำมันบ่ได้เข้าท่อนี่เด้
เอาแล้วเด้อ เออเฮ็ดไปแล้วพาไปมาของเพิ่นไว้
น้ำมันบ่ได้เข้าท่อนี่มันก็ดันขึ้น
อ๋อ
คันมีน้ำอยู่ในท่อนี่มันสิบ่ดันขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันฟูก็ว่าแม่นนะเจ้าเข้าใจบ่
โอ้ เออ อันนี้น้ำซางน้ำโยกเนาะ
อันนี้มันฟู แม่นล่ะ
โอ้
ผู้ละคนเราเข้าใจว่าน้ำลายและอันนี้มันจึงดันขึ้นมีแม่น
เออ
ท่ออย่างนี้น้ำไม่ได้เฮาเน้อมันนี่แล้วมันละฟูขึ้น
เออ หมายถึงว่าน้ำน่ะบ่ได้เข้าข้างในท่ออัน <laughs> ท่อสีอันเขาฟ้าๆดีไหมท่อแป๊บนี่นะก็เลยดันขึ้นบ่มีน้ำข้างในเนาะ
ท่อ แม่น ท่อแป๊บ แม่น
ภาษาผู้ไทยแปลภาษาผู้ไทยแล้ววะ
คันคืออัน
เออเสียดายแต่ว่ามีคนมาอยู่ทุกคนจริงๆแล้วนี่ พื้นที่กว้างเด้ กว้างแต่ว่าหักมาผู้เดียวบ่มา
คันอันนี้
มาผู้เดียวบ่มาทุกคน อันนี้นี่
เพิ่นก็ว่าคักๆมันยังอยู่ดีอยู่
เบิ่งทุกคนเบิ่ง นี่นะเอา ไม้นี่บักอย่างดีเด้ล่ะหลังคานี่คือจังเฮ็ดใหม่ๆเนาะแม่นบ่เจ้าว่าอยู่บ่เฮือนเป็นจังซี่
อันนี้สังกะสีตะเก้ามันของแท้มันบ่ร้อนง่ายเด้
อ๋อ
สังกะสีรุ่นดีๆเด้อเขามามุ่ง
เออ บ่ค่อยเบิ่งเห็นบ่อันนี้เดี๋ยวทั้งเทิงนี่
เรียนคู่มือนี่นะมันบาง
อันนั้นน่ะเป็นไม้นะข้างเทิงน่ะไม่ฟ้าไม่ฮีเนาะ
ไม้นั่นกับไม้แป้นโอ้ยอันนั้นจะมันระดับ50 ปีแล้ว
โอ้50 ปีทุกคนเห็นน่ะ อันนี้คือซากเนาะ กายางได้เพราะว่ากลางเว้น <laughs> อันนี้ก็อ่านเอาเด้อทุกคนค่อยอ่านบ่ออก จะแปลว่าหยังอ่านเอาตามนี้ อันนี้เสาอีหยังก่อนนี่
เสาอุนำ
เสาอุน้ำคือสูงแท้
แต่เก้ามันบ่ได้งอยออกมามันก็อยู่แคมๆมันนี่เช้านี้
อ๋อ
เขาก็มันหึงแล้วมันแงงออกมาเอง
อ๋ออันตักกินนี่นะ
มันอยู่เคอๆนี่ก็เขาไว้ฮับแค่ฮับคนเด้
อ๋อ
แค่คนมากก็ยื้อกินตักน้ำอันนี้เขายืนอยู่นี่ก็ตักเอา
อ๋อ
กระโบยก้านยาวๆน่ะเด้ กระโปรงมะพร้าวเฮ็ดกระโบยนั่น
เออเคยกินอยู่สมัยนั้นนะ <laughs> เนี่ยทุกคนทางขึ้น
นั่น
โอ้ค่อยๆขึ้นสิบ่ฮักตื่มบ่นี่
บ่ฮักบ่แข่งเจ้าโพดเกิบเสร็จแล้วก็เย็บนี่ เย็บนี่เย็บนี่แล้ว
บ่
โพดเกิบมัน
โอ้ย ขออนุญาตเด้อ นี่
จึ๊บ
หนึ่งสองอึ๊บ โอ้ทุกคนเอ้ย
โอ้ยขี้งอแล้วได้ห้ามออกคนเดียว
โอ้
ขี้งอแล้วได้งุ้มคน
โอ้ยขออนุญาตเด้อ โอ้ยนะทุกคน
เอาไปรอดครับไปรอด
นั่นผู้เหาะก็เหาะเหาะเด้
นั่นไม่โตนทับไปเลย
โอ้ย ผู้เหาะก็เหาะโอ้ยเนาะโอ้ยขากระสั่นพ่อขา ขออนุญาตเด้อทุกคนเอ้ย ขออนุญาตเจ้าบ้านเด้อ
มันจะมาลบลู่โดะมา
ขอถ่ายหน่อยเด้อขอเบิ่งหน่อยเด้อ อันนี้คือส่วนข้างในเนาะทุกคน โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นห้อง แบบนั้นนะ เข้าซ้ำนี้ก็พอเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิย่างมาทางพีไปที่นี่ แน่แน่ <laughs> มาต่อเนาะทุกคน นี่นะ อันนี้คือจัง คือเพิ่นบ่ย้านเพิ่นก็อาจสิมาเนาะ เบิ่งซากของ โอ้ย เนาะข้อยก็ขาสั่นทดๆอยู่ นะทุกคน อันนี้คือ แบบแต่เก่าเนาะบ้องปองไฟเฮ็ดแนวกินเนาะเฮือนไฟเพิ่นเอิ้น นี่นะ สานออกไปอี อุ้ย หลอนเจ้าของทุกคนเอ้ย ย่างขากระสั่นอยู่บัดนี้เอ้า ค่อยขึ้นมาได้เลยบัดนี้ค่อยสิลงได้บ่บัดนี้เอ้า เพราะว่าบันไดนั่น อัน บ่ดีบันไดทุกคน อันนี้คือกล่องเว้นเด้อนี่ <laughs> คันกลางคืนค่อยสิซ้ำใด นี่นะบ่อนอันนี้เพิ่นเนาะ มองเซอร์อุเพิ่น วิวทิวทัศน์เทือนสมัยแต่เก่ามุเจ้าว่าต่ำบ่นี่นะ บ่ได้ต่ำได้พุ่นน่ะ เอ้า เบิ่งบนค่อยสิลงบัดนี้เอ้า บ่หันน่ะฮักแล้วนั่นน่ะอันสุดท้ายนั่น ตายบ่โอ้ย สั่นขึ้นกับสั่นลงก็บ่ได้ต่างกันเด้อเดี๋ยวนี้
น้องมันหักไปนะตอนนั้น
ไม้นี่ผัดฮักได้ทุกคนเอ้ย โอ้ ไม้ผ่าเงือก โอ้ย โอ้ย
โอ้ซ่อนเฉพาะอยู่ตัด
ตุ
ตัดอีกแล้ว
ยลายตุยลายไม้ผ่าเงือกทุกคนเลย เหือสิบกันเลยทีเดียว <laughs> คำก็นี่นี่พอแห้ง พูนบาทีนี้มองนี้ค่อยกล้าขึ้นได้แต่บองหันค่อยบ่ขึ้นค่อยบ่โลด ยาน <laughs> บ่หลายหลายความยาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีบอลดูทุกคน
แม่ โก นอกกขามจะเบิ่งดูมันจักปีแต่ว่า
เฮาเบิ่งเนาะ
200-300 ปีช่ำหมู่บ้านหมู่นั่นแหละตั้งพร้อมกันกับบ้านอื่น
เบิ่งกกไม้กกขาม ตอนนี้ที่ถ่ายก็คนเบิ่งก็สิบ่เป็นตาย้านดอก เพราะว่าคนเบิ่งเบิ่งอยู่อั่นจอได้ ผู้คอยสถานการณ์จริงกะห่วย คนบ่เคยมาเนาะ โอ้โหกกไม้ โอ้สิบ่สามคนโอบพุ่นบ่นี่จำค่อยนะ อันนี้เนาะทุกคน เข้าทางไหนล่ะบัดนี้ เข้าดีบ่ล่ะ
นี่ก็เฮานี่
โอ้เอาเข้าคราวนี้เนาะ ขออนุญาตเข้าเด้อ
เข้าละ
ขาลี่ขาลากไปละ
เข้าละเข้าละ
นี่นะทุกคนเอ้ย โอ้ค่อยนั่งฟังวะเดี๋ยวแรกค่อยนั่งฟังวะค่อยสิเข้ามาบ่เสียงอีหยังเสียงไม้ไผ่ทุกคนเฮ้ยเสียงไม้ไผ่สีกันโอ้อันนี้คือเขต
ตูปิ้งปังอยู่เข้าไปแล้ว
เฮ้อ
เพราะเขาอัดประตูไว้ปิ้งปัง ว่ามีขึ้นกับย่านะนะ
มีขึ้นแล้วเฮือนเรานี่ยานเนาะเลี้ยวมาแต่ไกลๆก็เป็นตาย้านเพิ่นอยู่ไกลหมู่เด้อเฮือนหลังนี้นะอัดฝากระตูไว้พร้อมทุกคนบอกตรงๆว่าเฮือนหลังนี้ค่อยบ่กล้าย่าง
เพื่อนนี่นะเพื่อนตาพานใหญ่
นายพรานใหญ่
นายพานใหญ่
จักปีขึ้นหลังนายพรานนี่
เล่าระดับ 20 ปีขึ้นหลังเราได้หมู่กูมือ
เออแล้วยังมีชีวิตบ่
นี่นะเราเบิ่งประเทศนะ
อีหยังอันนั้น
ข้างหมูป้า
ข้าง
ข้างไก่หมูป้า
นี่บ่
นะเฮาฟ้านเฮาก็เลย ว่าเราทิมบุบเอาพระ
โอ้
เราได้หมู่
ข้างหมูป่า
แม่
คนเห็นบ่ห้อยตองแต่งอยู่หั่นน่ะ อันนี้อีหยัง
เฮาหมูป้า
เหามันบ่
เฮาเอาเฮาฟ้านเฮาฟ้าน
โอ้นี่นะทุกคนเห็นบ่ไกลๆพุ่น อันนี้ก็อีหยังเกาะ
เขา
เหาฟ้าน
เขาฟ้าน
โอ้เดี๋ยวเราสิใช้กล้องโทรศัพท์ซูมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงทุกคน เดี๋ยวเอากล้องนี้ลงก่อน มันไกลเนาะทุกคนเห็นบ่ อันนี้คือข้างหมูป่า เอ้าสามข้างมันบ่นี่
แม่นสามข้าง
สามข้างค่อยก็ว่าอยู่เบิ่งไปจั่งใดหั้นน่ะแค้วโอ้ อันนี้คือกัน อันนี้หยังก็เขาฟ้าน
เขาฟ้าน
เขาฟ้านมันเป็นจั่งใดตัวฟ้าน
ฟ้านกะ
คือกวางบ่
คือกวางเขามันหน่อย
โอ้
เขาเอิ้นว่าฟ้านน่ะคนไทยเขาเอิ้นเสือเนาะ เก้งบ่คือ
โอ้เก้งกวาง นะทุกคน อันนี้คือรอบบ้านเพิ่นเนาะทุกคน เสาแต่ละเสานี่ บ่ธรรมดาเด้เบิ่งจักเสา2 4 6 8 10 12 14 16 18 20เสาห่วย ไม้ไผ่ก็กึกกักกึกกัก เอ๊ะแต่ว่าเรือนหลังนี้นี่เบิ่งสังเกตเบิ่งไม้ทุกคน สังเกตเบิ่งไม้ ไม้ยังดีอยู่ เอ๊ะ เรือนหลังนี้เฮ็ดมิดชิดเลยทุกคนเฮ็ดอย่างดีเลย นี่ เอาละทุกคน ตอนนี้ก็สิย่างมาอีกหลังนึงเนาะ เสียงอันนั้นฮ้องอันนี้ฮ้อง ต้นงิ้วหลายหลายทุกคนเฉพาะจึงเอิ้นว่าบ้านนางิ้วเนาะ อันนี้ไม้นี่อิหยังก็เอิ้นว่าหยังฟ้าไม้เฮบ่ บ้านหลังนี้อยู่นอกกว่าหมู่ทุกคน เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่นะ เฮ้อ ทางขึ้นนี่นะเฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าจักมีหยังแหน่เนาะ เอานี่ล่ะส่องเบิ่งเอา ขออนุญาตเด้อ นี่คือรอบๆเรือนเนาะ โตเพนเลยเด้ โอ้ ไม้ทั้งเทิงสังกะสีนั่น ก็ยังเป็นไม้อยู่เด้ทุกคน เอาไม้เฮ็ดเอา นี่นะ เออ ยังมีอัน หม้ออยู่ได หั่นน่ะ มีหม้อกับมีอัน หม้องนึ่งข้าวอยู่ นี่นะทุกคน นี่ นี่นะทุกคนเบิ่งทั้งสังกะสี นี่ โอ้ แต่สะออนไม้ทุกคนเอ้ย แต่ว่าอย่าได้ดอกเด้อ ทวงก็ซื้อ <laughs> นี่แหละทุกคน อันนี้เราก็สิเบิ่งคร่าวๆประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเริ่มค่ำแล้วเด้ <laughs> เริ่มค่ำแล้วสิมื้อแล้วน่ะนะ อันนี้คือสะออนแต่ไม้ข้างหลังคาเพิ่นน่ะทุกคนเห็นบ่ น่ะ สะออนแต่จั่งซั้น เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือมีโอกาสได้มาเนาะ พอดีเฮามากับอ้ายอันมนต์ซ้อเสียงผู้ไทยนั่นแหละ เพิ่นถามก็เลยได้มาพอดี เป็นโอกาสดีก็ได้มา มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด จริงๆเรื่องราวก็บ่ธรรมดาคือกัน กะกลางคืนก็ยังมีคนมานอน แล้วก็ยังมีเสียงมีหั้นมีนี่อยู่นั่นนะ ก็เลยเป็น อธิบายบ่ถูก เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ผู้ใดเคยมาและเจอเรื่องราวแบบใด หรือเคยได้ยินอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกเนาะ คลิปนี้สาวผู้ไทยก็ขอตัวก่อนทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ โอเค ทุกคน บ๊ายบาย
มาแสดงหนังห้องพักเนาะ เห็นบ่
เออ
แสดงหนังที่บ้าน
โอ้ บ่มีฮอดอันแนวจับ
คือเสียวเนาะ
แนวกัน เออ บ่มีฮอดแนวกันทุกคนเอ้ย
เป็นตาเสียวอะไร
โอ้ย ตกลงนี่สิบ่ โอ้ย
สาวผู้ไทยลงนั้นเดี๋ยวโอ้ย
เอาดีๆเด้ลูกพี่เอ้ย <laughs> อย่าได้
เลข 2 บ่ขึ้น
<laughs> อย่าว่าจั่งซั้น ค่อยบ่ลงยางเด้
เลข 2
โอ้ย หินนะ โอ้ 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 เหิงมาหลายอัน บิดมอเตอร์ไซค์บ่ขึ้นแล้วสิไล่ค่อยลงยางแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> อ้อมบ่ได้ ได้มาน้ำกันก็ไปน้ำกันดีกว่า อันนี้คือเส้นทางที่เฮาไปบ้านร้าง มาบ้านร้างเนาะทุกคน ประมาณนี้เนาะทุกคน